สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมอาจารย์กวงบุญส่งชาญวิทิกุล ขอบคุณพระเจ้า ที่ได้มีโอกาสแบ่งปันกับพี่น้องวันนี้ครับ เรามีหัวข้อที่ดีมากๆ เตือนใจเรามากๆครับ หัวข้อนี้ชื่อว่า บทเรียนที่แสนเจ็บปวดของชีวิต อยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 4 หลายครั้งครับ เราพึ่งพาพระองค์ในทุกสิ่งของชีวิต ซึ่งจริงๆไม่ผิดนะครับ แต่ที่ไม่ถูกต้องก็คือ เราเอาแต่เรียกร้องการช่วยเหลือจากพระเจ้า จนลืมสำรวจตนเองครับ เรื่องราวนะครับเป็นตอนที่อิสราเอลยกกองทัพออกไปต่อสู้กับพวกฟิลิสเตีย ปรากฏว่าในการรบครั้งแรก อิสราเอลครับ 4,000 คนตายคาที่ในสนามรบ พวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลครับงงมาก ก็เลยกล่าวว่า ทำไม พระยาเวห์จึงทรงให้เราพ่ายแพ้ในวันนี้ งั้นให้เราไปนำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มาจากเมืองชิโลดีกว่า เพราะเขาเข้าใจว่าไงครับ หีบพันธสัญญานั้นนะเป็นเหมือนกับเครื่องรางของขลัง เมื่อหีบพันธสัญญาอยู่กับเรา นั่นแสดงว่าพระเจ้าเสด็จมาด้วย และจะทรงช่วยเราให้พ้นจากมือของศัตรู และตรงนั้นครับ บุตรทั้งสองของเอลีคือโฮฟนีและเฟเนฮัส ก็อยู่กับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าที่นั่น กลับมาที่พวกฟิลิสเตียนะครับ เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องดังมากในค่ายของอิสราเอล เขาก็ตกใจครับ แล้วก็สืบมาว่า เป็นเพราะว่าหีบพันธสัญญาของพระเจ้าได้มาอยู่ที่ค่ายของอิสราเอลแล้ว พวกเขาก็กลัวเลยครับ เพราะเคยรู้มาว่าพระยาเวห์ทรงช่วยคนอิสราเอลออกจากอียิปต์อย่างไรจำได้ไหมครับภัยพิบัติ10ประการแหวกทะเลแดง โยชูวานำทัพทำลายกำแพงเมืองเยริโค แล้วก็กินพื้นที่เข้าไปใน ฟิลิสเตีย ในดินแดนคานาอันนั้น แต่ผู้นำของพวกเขาครับก็ไม่ยอม ก็ได้ปลุกเร้าใจกันเอง อย่างฮึกเหิมเลยว่าจงกล้าหาญเถิด จงเป็นลูกผู้ชาย เพื่อพวกเขาจะได้ไม่เป็นทาสของคนอิสราเอลอีกต่อไป ปรากฏว่าครั้งนั้นครับ ในการรบครั้งที่สองมีการฆ่าฟันกันหนักมาก แต่ปรากฏว่าคนที่เสียเปรียบและตายเยอะมาก กลับเป็นคนอิสราเอลครับถึง 30,000 คน แล้วหีบของพระเจ้าก็ถูกยึดไปอีก โฮฟนีและฟีเนอัสบุตรทั้งสองของเอลีก็ตายตรงนั้นด้วย พอเอลีครับซึ่งเป็นบิดาที่มีอายุ 98 ปี เอลีเป็นปุโรหิตนะครับ ก็รอคอยฟังข่าวอยู่ว่าผลเป็นอย่างไร พอทราบว่าอิสราเอลพ่ายแพ้ต่อฟิลิสเตีย แล้วยิ่งกว่านั้นบุตรทั้งสองคนก็ตาย และหีบของพระเจ้าก็ถูกยึดไป เอลีช็อกครับ จนกระทั่งหงายหลังครับ นอนลง แล้วก็คอหักตายอยู่ตรงนั้น สะใภ้ของเอลีครับที่กำลังจะคลอดบุตรพอรู้ว่าพ่อสามีและสามีตาย นางก็คลอดบุตรออกมาแล้วตั้งชื่อว่าอิคาโบดแปลว่าไม่มีพระสิริ แล้วนางก็กล่าวว่า พระสิริของพระเจ้าได้จากไปแล้วและนางก็ตายไปด้วยอีกคนหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าใจมากๆครับดังสำนวนไทยที่ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรมันจะขนาดนั้นครับ สู้รบครั้งแรกก็ตายไป 4,000 คน แล้วก็คิดอย่างงมงายว่าถ้ามีหีบพันธสัญญาเป็นเครื่องรางของขลังไปสู้รบแล้วจะชนะ แต่ปรากฏว่าตายเพิ่มอีก 30,000 คนครับ พี่น้องพอทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เขาลืมสำรวจตนเองกันครับ เหตุเพราะว่า เอลีครับได้ปล่อยบุตรทั้งสองกระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า เขาเป็นปุโรหิตเขาต้องดูแลลูกให้ดีเขาพลาดในเรื่องนี้และประชาชนก็หลงลืมทอดทิ้งพระเจ้า ตรงนี้ต่างหากครับจึงเป็นจริงตามที่คนของพระเจ้าได้พยากรณ์ไว้ใน1ซามูเอลบทที่2ข้อ32ซึ่งเอลีเองก็รู้ครับว่าพระสิริของพระเจ้าได้พรากไปก่อนหน้าที่พวกเขาจะไปรบกับฟิลิสเตียแล้ว พี่น้องครับเรื่องนี้เตือนใจเราเป็นอย่างดีครับ แล้วเราล่ะครับ ยังติดอยู่อีกหรือเปล่าว่าถ้าเรามีกางเขนห้อยคอแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงก็ได้เรามีพระคัมภีร์หลายเล่มเราก็ได้มีความอุ่นใจ เราก็ได้ไปโบสถ์อยู่เป็นบางครั้ง หรือบางครั้งเราก็อ้างว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าต้องปกป้องเราเสร็จแล้วเราก็ทึกทักเองว่าพระเจ้าจะต้องช่วยเราให้พ้นจากความชั่วร้ายที่รออุปสรรคต่างๆที่กำลังเจอ โดยหารู้ไหมครับว่าสิ่งเดียวครับ ที่เราจะขับความเลวร้ายออกจากชีวิตได้ก็คือชีวิตที่มีพระองค์อยู่ในจิตใจต่างหากครับ พี่น้องครับขอพระเจ้านำเรา เราไม่สามารถนำพระคุณของพระเจ้าในการช่วยเหลือมาใช้โดยที่ไม่เคยสำรวจตนเองเลยอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับว่าเรามีความผิดบาปอย่างไรที่จริงนะครับเราก็ไม่ต่างจากบุคคลในพระคัมภีร์หรอกเวลาที่เราเดือดร้อนเราก็ทูลขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าแบบจะเป็นจะตายเลยทีเดียวแต่พอเราได้เราก็หลงลืมพระคุณนั้น ไม่ได้ดูแลชีวิตของตนเอง ไม่ยอมให้พระสิริของพระเจ้าฉายแสงในชีวิตของเราเพื่อจะเป็นพรกับผู้อื่น ขอพระเจ้าทรงนำนะครับเราเรียนรู้บทเรียนนี้แล้วหลายครั้งเราอาจจะต้องมานั่งคิดกันเองนะครับว่าทำไมคนไทย ถึงรู้จักพระเจ้าน้อยมาก อาจจะเกิดจากเราไม่ได้สำรวจตนเองชีวิตของเราไม่ได้เป็นแบบอย่างหรือเปล่า อธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้านำการรื้อฟื้น กลับคืนมาสู่ชีวิตของพวกเราทุกๆคน อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาข้าพเจ้า เพราะความรักอันมั่นคงของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดลบล้างการล่วงละเมิดนั้น ขอทรงชำระล้างความชั่วบาปทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ข้าพระองค์ได้ทำบาป และได้กระทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ ดังนั้นการลงโทษที่มาถึงนั้นสำแดงถึงความยุติธรรมของพระองค์ พระองค์ทำถูกต้องแล้ว ขอทรงโปรดลบล้างใจของข้าพระองค์ให้สะอาด เพื่อข้าพระองค์จะได้ขาวยิ่งกว่าหิมะ ขอทรงบันดาลใจให้ใจของข้าพเจ้านั้นสะอาด และทำให้วิญญาณของข้าพเจ้ามั่นคงขึ้นมาใหม่ ขอให้ความรอดที่มาจากพระองค์จะช่วยให้ข้าพเจ้าได้รับความยินดีขึ้นอีก ขอทรงให้ข้าพเจ้าพ้นโทษจากการร้ายแรงนั้น ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอทรงเปิดริมฝีปากของข้าพเจ้าเถิด เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้สรรเสริญพระองค์ เพราะไม่มีเครื่องเผาบูชาใดที่ทรงพอพระทัยมากกว่าจิตวิญญาณที่สำนึก และกลับตัวกลับใจอย่างแท้จริงนั้น ขอให้สิ่งเหล่านี้ มาจากใจ ของข้าพระองค์ทุกๆคน อธิษฐาน ทูลขอ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดี